ตอนนี้นะครับนะเรามาถึงยุคที่นะครับนะ มีกีตาร์หนึ่งตัวเนี่ยมีมือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยสามารถทั้งเล่นทั้งร้องได้นะครับนะเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมใส่ small talk เนี่ยนะครับนะแล้วก็เสียบ small talk เข้าตัวกีตาร์นะครับนะแล้วก็เอากีตาร์เนี่ยออก OTG เข้ามือถือนะครับนะโอ้โหต้องบอกว่าแม่งโคตรล้ำนะครับนะ แค่เอาเสียงกีตาร์เข้ามือถือนี่ก็ล้ำแล้วนะครับนี่เอาเสียงไมโครโฟนเสียงพูดเข้ามือถือนะครับนะต้องบอกว่า Martinez Hispania เนี่ยต้องบอกว่า option เนี่ยครบชุดสำหรับโซเชียลมากๆ คนที่ชอบโซเชียลเนาะคือใครอยากจะเล่นกีตาร์เนี่ยนะครับนะ แล้วอยากจะเล่นร้องเพลงเนี่ยนะครับนะตัวนี้เจ๋งเลย แล้วก็เนี่ยร้องเพลงเนี่ยสามารถปรับดังเบาได้ปรับ reverb อะไรได้ด้วยนะครับ reverb ของไมโครโฟนนะครับนะซึ่งเวลาเราเล่นกีตาร์เนี่ยนะครับนะเราจะออกไปไหนสักที่หนึ่งนะครับนะคราวนี้เราไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนแล้วนะครับนะอยากจะลงอยากจะไลฟ์อยากจะอัดเสียงนะครับได้หมดเลย
แทนสัญญา แทนสายใย ในหัวใจ ที่นิรันดร์ ก็คือความจริงใจ ที่คงมั่นที่ตัวฉันนั้นมีให้เธอ มีหัวใจ และสายตาแทนสัญญา ว่ารักเธอและจะมีเพียงพอมาให้เธอ ผู้เดียว
เนี่ยเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยออกมาจากกีตาร์ตัวเดียวนะครับนะต้องบอกว่า ใครยังไม่มีนะครับต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของนะครับนี่อีกหนึ่ง option เด็ดจาก Martinez Hispania ครับ โคตรเด็ดเลย